สวัสดีครับ ผมเด็กชายมงสกรชัยวงศ์ป ห้าทับหนึ่งเลขที่หกนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมกิจกรรมที่ทัศนศึกษา ณ สวนสามพรานริเวอร์ไซด์นะครับจังหวัดนครปฐมไป ไปกันเลยครับ ฐานที่หนึ่งนะครับ ฐานการทำปลาตะเพียนจากใบมะพร้าว ใช้ใบมะพร้าวหนึ่งใบสานจัดเป็นสี่เส้น สอดประสานกันไปมา จนกลายเป็นรูปปลาตะเพียนนะครับ ก็จะได้รูปปลาตะเพียนแสนสวยออกมาให้เห็นนะครับ ต่อไปฐานที่สองนะครับ โบลิ่งจากลูกมะพร้าวโยนลูกมะพร้าวให้โดนไม้ไผ่รวมเยอะที่สุด เป็นการเล่นแบบไทยโบราณนะครับ ฐานที่สามทำนาข้าวและการทำนา เขาจะบอกวิธีการเพาะต้นกล้า วิธีการเพาะปลูกข้าว และการดำนานะครับ ขั้นตอนก่อนจะได้ข้าวมา การใช้ครกตำข้าว ฐานที่สี่ การทำปุ๋ยหมักไส้เดือน ฐานนี้นะครับ เขาจะอธิบายเกี่ยวกับประโยชน์ของไส้เดือนที่มีต่อดิน วิธีการทำปุ๋ยไส้เดือนนะครับ โดยให้ไส้เดือนกินพวกใบไม้นะครับ เศษใบไม้นะครับ ก็มันจะอื้อออกมาเป็นปุ๋ยนะครับ ต่อไปฐานที่ห้า เรื่องดินชนิดต่างๆ ดินประเภทต่างๆ เช่น ดินร่วน ดินเหนียว ดินทราย ชนิดของดินที่เหมาะกับการปลูกพืช ปลูกชนิดต่างๆครับ ฐานที่หก น้ำมันสมุนไพร และไล่แมลง การทำน้ำมันสมุนไพรฆ่าแมลงนะครับ โดยใช้คุณบรเพชร ว่านน้ำ ตะไคร้หอม กากน้ำ มาผสมกันและหมักไว้ สิบห้า วัน กลิ่นก็จะสามารถไล่แมลงได้นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นฐานที่เจ็ด การเพาะปลูก การปลูกพืชโดยใช้ดินร่วน ปุ๋ยมะพร้าว ปุ๋ยหมัก ใบไม้ และมูลวัว ผสมกันอย่างละหนึ่งส่วนนะครับ ตักไว้ตรงถาดเพาะปลูกต้นกล้า เสร็จแล้วก็นำเมล็ดต้นกล้านะครับ มาวางไว้ด้านบนตรงถาดปลูกนะ แล้วก็เอาไม้นะครับแทงลงไปเลยนะครับ ก็และการย้ายพวกต้นกล้าที่โตแล้วไปอีกกระถางนึงนะครับ ต่อไปนะครับ ฐานที่แปด ยาดมสมุนไพร เป็นฐานที่แม่ผมชอบมากเลยนะครับ ผมเอายาดมให้แม่ดม และแม่พูดว่าหอมมาก ก็การทำยาดมสมุนไพรนะครับ ใช้ส่วนผสมหลายๆอย่างเลยนะครับ เช่น เมนทอล ตะไคร้ ผิวมะกรูด พริกไทยดำ กลานพลู หมักรวมกันนะครับ หอมชื่นใจเลยครับ ต่อไปนะครับ ฐานที่เก้า ยาสีฟันสมุนไพร ฐานนี้นะครับ เราจะได้ทำยาสีฟันด้วยตัวเองนะครับ ส่วนผสมก็คือ ดินสอพอง เบกกิ้งโซดา กานพลู ขมิ้นผง น้ำมันเพปเปอร์มินต์ เป็นต้นครับ ฐานที่สิบ กล้วยปิ้ง การทำกล้วยปิ้ง ส่วนผสมนะครับคือ แป้งข้าวเจ้า เกลือ น้ำตาลทรายแดง กล้วย แล้วก็มะพร้าวที่ขูดแล้วนะครับ นำห่อด้วยใบตอง แล้วนำไปย่างนะครับ ฐานที่สิบเอ็ดนะครับ การปั้นดิน การใช้ดินมาปั้นเป็นรูปทรงต่างๆนะครับ เช่น รูปช้าง รอให้ดินเหนียวแห้งสักสองสามวันนะครับ ก็จะได้รูปปั้นสวยๆมานะครับ ต่อไปครับ ฐานที่สิบสอง การพิมพ์ภาพด้วยก้านกล้วย นำก้านกล้วยมาตัด เป็นรูปพิมพ์ขนาดต่างๆนะครับ แล้วนำไปจุ่มสีที่ทำจากธรรมชาตินะครับ แล้วก็มาสแตมป์บนกระดาษเลยนะครับ ก็จะได้รูปสวยงามเลยนะครับ ประโยชน์นะครับ ได้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตแบบพอเพียง ตามรอยของพ่อ ใช้วัสดุธรรมชาติให้เกิดประโยชน์นะครับ ต้องขอบคุณมิตรมาสเตอร์นะครับ ที่ดูแลผมและเพื่อนเป็นอย่างดี สนุกและได้ความรู้มากๆครับ ขอบคุณครับ